วันนี้เราจะมาพูดถึงสูตรของการทานให้ได้ผล รอบที่แล้วผมได้อธิบายถึงผลิตภัณฑ์ที่ดูแลกระดูกไขข้อที่มีชื่อว่าดีบูเน่ วันนี้เราจะมาพูดถึงสูตรของการทานให้ได้ผล หลายๆท่านเห็นในโฆษณาจึงได้อยากลองทานดูแต่ว่าไม่ได้รับคำแนะนำหรือไม่เข้าใจทำให้ทานไปแล้วไม่เกิดผลอย่างที่ตั้งใจสำหรับวันนี้ผมจะมาอธิบายสูตรการทานเบื้องต้นท่านที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับท่านกำลังเข้าสู่วัยที่ต้องดูแลเรื่องกระดูกแล้วตัวแทนจำหน่ายดีบูนจากทางร้านเนี่ยจะแนะนำให้ทานแบบผงก่อนทั้งๆที่มีแบบทั้งแบบแคปซูลแล้วก็แบบผงนะครับทำไมเราถึงแนะนำให้ทานชนิดผงก่อนเหตุผลง่ายๆคือดีบูนแบบผงหรือดีบูเน่เนี่ยแบบผงมีความเข้มข้นสูงกว่าที่สำคัญเลยคือดูดซึมได้ง่ายเห็นผลไวโดยไม่ต้องพึ่งสเตียรอยด์ครับแล้วสูตรการทานล่ะหลังจากที่ท่านมีปัญหาเรื่องของข้อเข่าหรือโรคที่ผมกล่าวข้างต้นแล้วการทานเริ่มต้นเราจะทานเพียงวันละหนึ่งซอง ช่วงที่ท้องว่างเช่นตื่นนอนตอนเช้าโดยการชงน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำธรรมดาจะต้มสุกแล้วก็ปล่อยให้อุ่นก่อนอย่าได้ชงกับน้ำร้อนหรือผสมกับกาแฟนะครับเพราะสารอาหารจะสูญสลายไปนะครับผมอันนี้เป็นข้อห้ามหลายท่านทำโดยไม่ได้ทราบสารอาหารเหล่านี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของการดูดซึมท่านจะเห็นผลภายในชุด สามกล่องตัวนี้ไงครับท่านสั่งชุดนี้เข้าไป หนึ่งกล่องมีห้าซองราคาข้างกล่องครับแต่ถ้าท่านสั่งสามกล่องเรามีโปรโมชั่นสำหรับท่านพร้อมของสัมมนาคุณด้วยครับให้ท่านได้ลองทานเห็นผลแล้วสั่งต่อทานต่อเนื่องด้วยดีบูนแบบผงชงดื่มท่านทานต่อเนื่องอย่างน้อย หนึ่งเดือนอาการดีขึ้นมากเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นชนิดแบบแคปซูลดีบูนผงบรรจุด้วยห้าซอง ทานวันละหนึ่งซองนะครับท่านใดที่ทานในช่วงแรกมีอาการปวดเนื้อปวดตัว ไม่ต้องกังวล เขาเรียกว่าภาวะกระทุ้งหรือคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นของท่านที่มีการอักเสบ ทานต่อเนื่องไปหรือถ้ามีข้อกังวลต่างๆก็โทรมาปรึกษาตามเบอร์ที่โชว์อยู่ด้านล่างนี้เรายินดีให้คำปรึกษาสั่งซื้อกับเราได้ของแท้ นะครับดีบูนของแท้ออกจากสำนักงานใหญ่ที่นี่ที่เดียวนะครับผมท่านสามารถสั่งซื้อตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างได้เลย
ดิฉันชื่อสัตฉัตรวิริยากุลทัศน์มงคลสิรินะคะ อาชีพเป็นพนักงานบัญชีค่ะ อายุ ห้าสิบหก ปี ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวด เวลาเราก้มนานๆมันก็จะปวด คือได้ตกจากที่สูงอีกต่างหาก แขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าว ข้างนี้คือหักเลยค่ะ กระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลย ก็กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้น ก็เลยมันก็ยิ่งปวดยิ่งปวดแล้วเราต้องนั่งทำงานมาก เรานั่งนานไม่ได้ ตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลย ตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะ มีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผง เราก็เลย เอ้ย มันดีจริงเหรอ เราก็เลยลองใช้สองซองแรก พอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัว เราก็ เอ้ย ทำไมมันปวดอย่างนี้ เราก็เลยไม่ไม่ละความพยายาม เขาบอกว่ากินกินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น กินหมดไปหกกล่อง กินวันละซองนะคะ แค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดีขึ้น เราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆ กินจนหมดหกกล่อง อาการปวดหาย ดิฉันเป็นลูกค้าจริงๆนะคะ ไม่ได้มาเป็นหน้าม้านะคะ ใช้เองจริงๆ เห็นผลจริงๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอียงโลแซ่เอียนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อายุ หกสิบสอง ปีแล้วค่ะ ว่าบางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะ ที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่า อ๋อ นั่นก็ปกติแหละ คนอายุเยอะแล้ว น้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ สอง ปีที่แล้ว เดินเดินเดินจะไปซื้อกับซื้อกับข้าว ขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลย ปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหน ในหนึ่งกล่องนะซึ่งมีทั้งหมดห้าซองเนี่ย ดิฉันทานแค่สามซอง ก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ ขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้ จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงองอนิดนึง มันเหมือนกับว่ามันไม่กล้า มันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้ วันที่สองเนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้ เดินก็สามารถลงน้ำหนัก ซ้ายขวาซ้ายขวา เดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติ ดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก ก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะ ลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนผง มั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะ